สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องตันโจวาไรตี้นะครับ ช่องนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวนะครับ ครับและวันนี้ก็เป็นช่วงของ รายการนะครับที่มีชื่อว่าตันโจชวนคุยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ inbox มาคุยกับผมนะครับ ก็คุยจิปาถะนะครับ ซึ่งไปไปมามาคุยไปคุยมาแล้วดูท่าทางน้องจะเป็นคนชอบฟังเพลงมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเพลงสากลเก่าๆนะครับ ก็ซึ่งจากการคุยกันนะครับทำให้รู้ว่า ความชอบในการฟังเพลงสากลเก่าๆของน้องคนเนี้ย ก็ มาจากการที่ได้ยินพ่อแม่เปิดให้ฟังอยู่บ่อยๆนะครับ ผมก็เลยถามน้องคนนี้ว่า แล้วเพลงที่พ่อแม่เปิดให้น้องฟังนั้นน่ะ มันเป็นเพลง แนวไหนชื่ออะไรนะครับ น้องเขาก็ฮัมเพลงมาให้ผมฟังนะครับ พอผมฟังแล้วผมคิดว่าเอ๊ะเพลงนี้ น่าจะเป็นเพลงที่ผมรู้จักนะครับ แล้วก็ชอบฟังเหมือนกันในตอนเด็กๆนะครับ ผมก็เลย ไปค้นนะฮะไปค้นมาดูว่า มันยังมีเพลงนี้อยู่หรือเปล่าในกลุ่มนะครับ ก็เผอิญไปเจอมานะครับผม ครับผมสำหรับประวัติของวงนี้นะครับ เห็นบอกว่าวง The Wynners เนี่ยนะ เกิดขึ้นจากการรวมตัวของเด็กหนุ่มนะฮะ ที่อยู่ในฮ่องกง ระดับชั้นมัธยม 5 คนนะครับผม ดังสุดนะฮะในช่วงนั้นเดี๋ยว เราจะมาลองฟังกันดูนะครับ เพราะว่าเพลงของเขาเนี่ยบางคนก็รู้จักนะฮะ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้จัก แต่ที่เด็กรุ่นใหม่ๆรู้จักเป็นเพราะว่ามันจะมีศิลปินไทยนะฮะ วงแรปเตอร์นะครับ ก็มี จอห์นนี่หลุยอะไรเนี่ยฮะ นะครับผม นำมาร้องเพลงI Will Never Dance Again นะครับผมก็คือเพลงนี้ครับ แล้วก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งเป็นน้องผู้หญิงชื่อปุ๊กกี้นะฮะ ชาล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 านะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเรามาฟังเพลงคร่าวๆกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม อันนี้เป็นเพลงเป็นแผ่นที่เก่ามากแล้วครับผม เดี๋ยวเราลองมาฟังเพลงกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเพลงนี้นะครับ จะมีชื่อเพลงว่า I Will Never Dance Again นะครับ จะเป็นเพลงที่2ในหน้าที่2นะครับ ในยุคนั้นเพลงนี้จะดังมากเลยครับ และเพลงนี้นะครับมีชื่อว่าชาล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 านะครับ ก็เป็นเพลงแรกในหน้าหนึ่งนะครับ ดังไม่แพ้กันเลยครับผม และเพลงนี้นะครับ มีชื่อว่า Lion Rock นะครับ อยู่ในหน้าที่ 1 เพลงที่ 2 นะครับ และเพลงนี้นะครับเป็นเพลงสุดท้ายนะครับที่อยู่ในหน้า 2 เพลงแรกนะครับ ชื่อเพลงว่า Over and Over นะครับผม สำหรับในวันนี้ก็คงจะชวนคุยกันเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครสนใจแผ่นนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ